สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาชมผักที่เรากล้าไว้ อันนี้ก็จะมี เอออะไรนะ คะน้าคะน้าฮ่องกง กระเทียมกินใบ เห็นไหมกำลังกำลัง แตก ตัวนั้นก็น่าจะเป็นกวางตุ้ง ฮ่องเต้ ก้านสีขาวนี่ขึ้นมา เมล็ดหอม จะได้เพาะเมล็ดหอมไว้มั่งแล้วเนี่ยนั่นต้นกระเทียม อันนี้ก็พริก นี่ นี่ไงเราเราก็จะเราจะเพาะต้นกล้าไว้ขายด้วย อันนี้มะเขือยาวม่วงค่ะมะเขือยาวม่วง อันนี้ก็จะเป็นต้นดาวเรือง เรือง สวยๆเลยนี่ ดาวเรืองสวยๆ ตรงนั้นก็จะเป็นพริก พริกจินดา อันนี้ก็จะเป็นพริก พริกขี้หนูสวนนี่พริกขี้หนูสวน เราจะใส่กระถาง ใหญ่ๆไว้โชว์ให้เขาเป็นลูก สวยๆก็ขายดีเหมือนกันถ้าทำกระถางใหญ่แบบนี้นี่ อันนี้พริกพริกหนุ่มเขียว อันนี้พริกหยวกขาว พริกหยวกขาวเป็นดอกหมดแล้ว อันนี้พริก พริกหยวกขาวสั้น เอ้ยพริกขาวสั้นอันนี้ อันนี้พริกขี้หนู พริกขี้หนูโอ้โห อันนี้พริกกะเหรี่ยง นี่ จะทำไว้เป็น จะทำไว้ให้ลูกค้าดู ส่วนนี้ก็คือต้นพันธุ์ อันนี้ก็คือต้นหอม ต้นหอมนี่ กำลังขึ้นเลย นี่หอมที่โตแล้ว นี่โตแล้วนี่ นี่กระเทียม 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 นี่หอม เพาะจากเมล็ด ต้นใหญ่ๆ อันนี้สมุนไพร นี่เคลไม่ขึ้นเลย จะเอาเคลมาปักใหม่แล้วเนี่ย นี่เห็นไหม Purple kale เคลสีม่วงไม่ขึ้นเลย สีม่วง อันนี้คือต้นหอม ต้นหอมเราจะ ขึ้นมาแล้วนี่ ต้นหอมที่เพาะจากเมล็ดหญ้าเต็มเลยต้องถอนหญ้าออก อันนี้พริกพริกหยวกพริกพริกหนุ่ม หนุ่มขึ้น <laughs> ติดติดลูกอยู่ตรงนี้แล้ว ไม่ได้ลงถุงดำเลย เนี่ยอันนี้ก็พริก อันนี้ถั่วพุ่ม ถั่วพุ่มสีม่วง อันนี้แตง แตงร้าน อันนี้พริก อันนั้นก็ อะไรนะ สาวน้อยตื่นสาย คุณนายตื่นสาย นี่จ้ะ สวย อันนี้ก็จะเป็นสะระแหน่ อันนี้ก็จะเป็นสะระแหน่ค่ะ ขายกระถางละ ยี่สิบบาท นี่ก็ต้นหอมเหมือนกัน ดูมะเขือมะเขือ มีนก มีนกมากินมะเขือด้วย โทโร่ไปไหนเนี่ย โทโร่ไม่ทำงานเลยนี่ เห็นไหมนี่ นกมากินใบมะเขือ นี่ อันนั้นมะละกอ เต็มเลย อันนั้นไม้ประดับริบบิ้นชาลี จ้า อุ้ยเคล เคลสวยมากเลย เคลกระถางนี้ เดี๋ยวไปขายด้วยดีกว่า อุ้ย อันนี้ไอ้นั่นน่ะ อะไรนะ มัสตาร์ด มัสตาร์ดสวยๆ ใบสวยๆ ว้าว กินใบ โอ้ สวยมากเลย ใบสวยเลย มัสตาร์ด สวยมากเลย อันนั้นเคล ไดโนเคล อันนั้นต้นหอมลมมากเลย พังหมดแล้ว ริบบิ้นชาลี กระเทียม ฤาษีผสม สวย อันนี้ก็ผักไฮโดร กล้าผัก มีขายเบี้ยกล้าให้ลูกค้าด้วย เล็กๆก็เอา วันนี้ไปแล้ว